ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ก็กลับมาเจอกันกับอุ้มอีกครั้งนะคะ ในวันนี้อุ้มจะมาสอนวิธีการเพิ่มวิวใน YouTube ค่ะ การเพิ่มวิว YouTube นะคะทำง่ายมากๆเลยค่ะ ใช้แค่ลิงก์ YouTube นะคะในการทำ และที่สำคัญนะคะได้ยอดจริงค่ะ ไม่ใช้รหัสผ่านในการทำ ดังนั้นนะคะเพื่อนๆนะคะ ปลอดภัยแน่นอน เห็นหลายคนนะคะ สอบถามกันเข้ามาเยอะค่ะ ถามว่าทำแล้วนะคะ account ปลอดภัยไหมทำแล้ว account จะโดนเด้งจะโดนแบนไหมก็ต้องบอกก่อนนะคะ ว่าการเพิ่มวิว YouTube ไม่มีผลใดๆต่อ Account ค่ะ ดังนั้นทำได้เลย แล้วก็การเพิ่มวิว YouTube นะคะ ถูกกฎ YouTube 100%ดังนั้นปลอดภัยแน่นอนค่ะ ส่วนขั้นตอนการเพิ่มวิวจะเป็นยังไงนั้น ติดตามได้เลยค่ะจากในคลิปนี้
เริ่มจากเข้าไปแอดไลน์กันก่อนนะคะ พิมพ์@ ปั๊ม IG ไทยค่ะ และนี่ก็คือ rate ราคาเพิ่มยอดวิว YouTube นะคะเพื่อนๆ เริ่มต้นที่ 100 วิวนะคะ ราคา 100 บาทค่ะ ไปจนถึง 100,000 วิวกันเลย วันนี้นะคะ อุ้มจะซื้อที่ 1,000 วิวค่ะ ในราคา 150 ค่ะ ได้แถมฟรีอีก 100 วิวด้วยนะคะ คุ้มมากๆ และนี่ก็คือรูปภาพ QR code สำหรับโอนเงินนั่นเอง เมื่อเรานะคะเลือกโปรโมชั่นเรียบร้อยนะคะ แอดมินก็จะส่งรูปภาพนี้มาให้เราเนาะให้เราไปจ่ายเงินค่ะ ในแอปธนาคารใดๆก็ได้นะ หลังจากเราโอนเงินเรียบร้อยนะ แอดมินเนี่ยก็จะให้เราส่งลิงก์วิดีโอ YouTube ที่ต้องการจะปั๊มวิวให้เขานะคะ ขั้นตอนต่อไปอุ้มจะไปสอนวิธีการส่งลิงก์ให้ค่ะ เริ่มจากเข้าไปที่โปรแกรม YouTube เนาะแล้วก็ไปที่รูปตัวเองนะคะ ตรงด้านบนขวามือสุดค่ะ พอเราคลิกเข้าไปนะคะ ก็กดคำว่า your channel ค่ะ หรือว่าวิดีโอของคุณนั่นเอง แล้วก็เลือกหมวดนะคะ ที่เราต้องการจะปั๊ม ของอุ้มต้องการจะปั๊มวิดีโออุ้มก็ไปที่หมวดวิดีโอนะคะ แล้วอุ้มก็เลือกคลิปวิดีโอนี้ข้างบน กดคำว่าแชร์ได้เลย จากนั้นก็กด copy link ค่ะ แค่นี้นะคะ เราก็จะได้ลิงก์มาแล้วเนาะ ก็นำลิงก์เนี้ยค่ะ ไปวางให้แอดมินในแชทไลน์ได้เลย โอเค ยอดวิวเดิมอุ้มนะคะ มีอยู่ที่ 3 วิวนะคะ ก่อนเริ่มทำงานน่ะแอดมินก็จะส่งยอดเก่าของเราให้เราดูก่อนนะคะ ยอดเดิมนะคะของอุ้มมาอยู่ที่ 3 คนดูนะคะ เดี๋ยวอุ้มจะ refresh หน้าจอเพื่อนๆก็ไปดูยอดขึ้นกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะยอดวิวก็ขยับไปที่ 53 คนดูแล้วนะคะเพื่อนๆ ยอดขึ้นแบบเนียนๆเลยนะ แล้วก็ขึ้นจริงๆนะคะ ตอนนี้ก็ 120 คนแล้วค่ะ รอไม่นานนะคะ ยอดก็ขยับขึ้นไปที่ 617 คนแล้วนะคะ รอไม่นานนะคะ ตอนนี้ยอดขยับไปที่ 1,463 คนแล้วค่ะ ซึ่งยอดเนี่ยขึ้นแบบเนียนๆนะคะ แถมเป็นงานที่ปลอดภัยด้วยนะคะ ขึ้นจริงไม่จกตาค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการเพิ่มวิวใน YouTube ก็จะเห็นแล้วนะคะว่าได้ยอดจริงแบบไม่จกตาเลยค่ะ หากใครนะคะสนใจอยากได้ยอดวิว YouTube เยอะๆนะคะ อย่ารอช้าค่ะเพื่อนๆรีบทักมาหาแอดมินเขาเลยนะ ที่ LINE @ปั๊ม IG ไทยค่ะ เดี๋ยวอุ้มจะขึ้น LINE แอดไว้ให้ตรงนี้นะคะ เป็น LINE Official เลย เวลาเพิ่มเพื่อนเนี่ยก็อย่าลืมพิมพ์ @ ด้านหน้าด้วยนะคะ ร้านนี้ชื่อว่าร้าน Follow for Shop ค่ะ เขาใช้ระบบอย่างพรีเมียมเลยนะคะ ในการทำงานให้กับเรา ดังนั้นมั่นใจได้เลยค่ะว่า งานไลค์ที่เราได้ งานวิว งานฟอลที่เราได้เนี่ย มีคุณภาพมากจริงๆ แล้วที่สำคัญนะคะ ร้านนี้ยังเปิดให้บริการทุกวันตลอด 24 ชั่วโมง ไม่มีวันปิด ดังนั้นนะคะ เพื่อนๆ ว่างตอนไหนก็สามารถทักมาได้เลยนะคะ เขามีแอดมินคอย support คอย standby รอตลอดเวลาเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ แอดมินตอบไวมากทุกคน อุ้มเคยทักไปตอนตี 3นะคะ ก็ยังมีคนตอบอยู่ค่ะ เอาละค่ะ ในส่วนของวันนี้นะคะ อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ